สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับในแอปหาเงินฟรีนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีด้วยเช่นกันนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปานี้นะครับเราต้องมี 2 แอปด้วยกันนะครับเราถึงจะสามารถที่จะรับโค้ดอั่งเปาแล้วก็รับเงินฟรีๆได้นะครับซึ่งภายในโค้ดนี้นะครับผมนะก็จะมีทั้งหมดอยู่ที่ 1 บาทจนถึง 100 บาทนะครับจำนวนเงินเนาะก็ใครที่กดแล้วก็ใส่โค้ดไปแล้วก็ได้รับเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าโชคของคนนั้นได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็นะครับในส่วนของคนที่ไม่ทันนะครับก็จะได้รับเป็นเหรียญแทนนั่นเองทุกคนนะก็เดี๋ยวเรานะครับไปใส่โค้ดกันดีกว่าเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนใส่โค้ดอั่งเปานะครับก็จากแอปที่มีชื่อว่า TapCoin นะครับซึ่งคนที่ต้องการที่จะใส่โค้ดนะครับหรือต้องการที่จะรับเงินฟรีนะครับเราต้องมี 2 แอปพลิเคชันนี้ก่อนนะครับแอปแรกมีชื่อว่าแอป True Money Wallet นะครับซึ่งแอปนี้เป็นกระเป๋าในส่วนของการรับเงินฟรีนั่นเองทุกคนนะก็นะครับใครที่ยังไม่มีก็สามารถที่ไปสมัครได้นะครับใช้เบอร์โทรศัพท์เครือข่ายไหนก็ได้ในการสมัครสมาชิกนะครับเมื่อเรามีบัญชีแล้วนะครับเราก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปอีกแอปหนึ่งมีชื่อว่าแอป TapCoin นะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่ทำภารกิจแล้วก็หาเงินฟรีนะครับมันมีการสะสมเหรียญนะครับแล้วก็ถอนเงินนะครับถอนสูงสุดอยู่ที่วันละ750 บาทนะครับผมก็ได้ลองถอนไปนะครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าเงินเข้าเหมือนเดิมนะครับ โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเรานะพาไปทุกคนนะพาไปสมัครสมาชิกกันนะครับในส่วนของแอป TapCoin นะในส่วนของ True Money Wallet นะครับสามารถที่จะสมัครได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับแต่หากว่าในส่วนของ TapCoin นั้นสามารถที่จะสมัครสมาชิกได้แค่ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นเองนะครับ ให้เรามาที่ Play Store นะครับแล้วก็ให้เราพิมพ์นะครับ พิมพ์ชื่อแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า TapCoin นะครับก็กด TAPCOIN นะครับตามนี้เลยนะครับ จากค่ายของ TapCoin เองนะมันจะมีค่ายของเขาตรงนี้นะครับ Tap2Coin นะให้เราดูด้วยตรงนี้นะครับถ้าหากไม่ใช่ Tap2Coin ก็ไม่ใช่แอปอันนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะ ตอนนี้นะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับติดอันดับทุกคนนะติดอันดับในส่วนของอันดับ 7 ในหมวดหมู่ของฟรียอดนิยมนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 1M หรือ 1 ล้านครั้งแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ประเภทก็คือ 3 ขวบขึ้นไปคนที่จะเล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วก็ได้คะแนนรีวิวอยู่ที่ 4.5 ดาวนะครับ แล้วก็คนที่มาให้คะแนนรีวิวก็ประมาณ 15,000 คนด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ มาต่อทุกคนนะ อันนี้คือเป็นในส่วนของรีวิวนะ คนที่ใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็บอกว่าเป็นแอปที่น่าเชื่อถือมากๆนะครับ ได้เงินจริงได้เงินไว แค่ทำภารกิจง่ายๆ ก็ได้เงินนะครับ ถอนเข้า True Money ได้หลายครั้งแล้ว แถมยังถอนยอดเดิมกี่รอบก็ได้ โดยที่อัตราการแลกไม่ยอดอะไรสักอย่างอะ ไม่ยอดต่ำๆไม่หายนะครับ ตรงนี้นะโดยรวมก็สนุกดีค่ะ เกมได้เงินถอนได้จริง แต่เสียเวลาในการเล่นนานกว่าจะได้เงิน เราต้องทำภารกิจให้เสร็จตามที่กำหนดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถอนเงินได้จริง แต่สำหรับคนที่เล่นเรื่อยๆนะครับ เป็นแอปสำหรับคนที่ใจเย็นจริงๆ เพราะกว่าจะได้มาใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือรหัสเชิญของเขาเนาะ ก็สามารถที่นำไปใส่ได้เช่นกันนะครับตรงนี้เนาะ ก็ถ้าหากว่าใครไม่มีรหัสเชิญของคนอื่น ก็สามารถที่ใส่รหัสเชิญอันนี้ได้เลยนะครับ ZB9QLSR ได้คะแนนไปเลยฟรีๆ 5,000 คะแนน 500 คะแนนนะครับตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TapCoin ไปนะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดเปิดแอปได้เลยนะครับตรงนี้นะ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะ มาถึงเมนูนี้แล้วนะครับ เราก็ไปนะครับในส่วนของหน้าฉันนะครับ ตรงนี้นะ มันจะมีให้เราล็อกอินก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ถ้าหากว่านะครับเรานะยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เราก็สามารถที่จะกดได้แล้วก็มาที่เมนูฉันนะครับ แล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับ หรือตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็เราก็ลงทะเบียนนะครับ มันจะมีการลงทะเบียนสมัครสมาชิกอยู่ 2 ช่องทางก็คือผ่าน Gmail นะครับ แล้วก็ผ่านของ Facebook นะครับ อันนี้เราเลือกเลยว่าเราสะดวกช่องทางไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Gmail หรือช่องทางของ Facebook นะครับสำหรับผมผมเลือกเป็นของ Facebook นะครับ ผมก็จะเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับผมนะตรงนี้นะ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับเมื่อเราทำการเชื่อมต่อแล้ว เขาก็จะขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ของเรา แล้วก็เป็นชื่อ Facebook ของเรา แล้วก็จะมีรหัสเชิญของเราด้วยนะครับ ในส่วนของรหัสเชิญนี้นะมันจะมีภารกิจของการใส่รหัสเชิญด้วย ฉะนั้นก็เพื่อนๆสามารถที่ใส่ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับน่าจะเป็นเมนูใหม่หรือเปล่า อันนี้แหละทุกคนนะที่เป็นการใส่รหัสเชิญทุกคนนะ เมื่อก่อนมันจะอยู่ข้างล่างนี้เนาะ เขาย้ายไปอยู่ข้างบนนี้แล้วนะครับ ให้เรากดตรงนี้ไป แล้วก็ให้เราใส่รหัสเชิญนะครับ ตรงนี้เลยนะ ถ้ามีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนก่อนนะ ถ้าไม่มีของเพื่อนก็สามารถที่จะใส่ของผมได้เลยนะครับ ZB9QLSR นะ ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่ายืนยันตรงนี้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ใส่รหัสเชิญของ ANC Studio นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วเราจะมาแจกซองอั่งเปากันเลยดีกว่านะแล้วก็ผมจะมาอัปเดตในส่วนของบิลการถอนเงินที่ผมเคยถอนไปล่าสุดนะ750 บาทถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับมาที่คำว่าหน้าแรกนะครับตรงนี้นะครับจากนั้นก็มาที่คำว่าโค้ดอั่งเปานะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็นะครับให้ทำตามผมนะให้ใส่เหมือนผมเลยนะครับผมนะผมจะกดที่ประวัติการแลกก่อนนะว่าผมนั้นเคยแลกนะ2ครั้งแล้วนะก็คือวันที่7เดือน7แล้วก็วันที่3เดือน6นะครับก็เป็น2ยอดที่เคยแลกเข้ามาแล้วก็ใส่โค้ดมาก็ได้รับมาทั้งหมดอยู่ที่45 บาททั้ง2ยอดนะครับโอเควันนี้นะครับก็คือเป็นโค้ดใหม่นะครับก็ใส่ตามผมเลยนะครับก็ตัวแรกนะครับผมนะมีคำว่าตัว T นะครับ ตัว T ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับก็คือตัว C นะครับแล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับแล้วก็ตัวที่3คือตัว R นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับ1นะครับแล้วก็6นะครับแล้วก็8นะครับตรงนี้นะซึ่งนะโค้ดนี้นะครับมีแค่เฉพาะในช่องของ ANC Studio นะครับฉะนั้นก็ใครที่อยากใส่ใครที่อยากได้นะก็กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดโค้ดใหม่ๆของผมนะครับผมตรงนี้นะโอเคให้เรากดคำว่าแลกรับตรงนี้เลยนะครับ คุณได้รับเงินผมได้รับ30 บาทเลยทุกคนนะครั้งนี้นะครับก็ได้รับมา30 บาทเลยนะก็กดถอนเงินตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็นับให้เรานะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อบัญชีของเรากับ True Money Wallet นะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเลยนะครับจากนั้นก็กดยืนยันการแลกรับนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ดูอีกที่หนึ่งนะถ้าถูกต้องแล้วเราก็กดยืนยันถ้าไม่ถูกต้องก็กดแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ โอเคผมจะกดคำว่ายืนยันไปนะครับ โอเคนะผมก็ได้รับมาแล้วทุกคนนะ30 บาทนะครับก็กดยืนยันไปนะเงินจะเข้ามาภายใน 1-3 วันด้วยกันปกตินะครับเงินจะเข้าไวมากนะครับก็กดเลยนะผมถอนไปเวลา 8:08 น.นะครับเราก็กดย้อนกลับไปนะครับตรงนี้นะ แล้วก็กดที่ประวัติการแลกรับนะครับแล้วก็กดที่ถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับกดยืนยันการแลกรับแล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะดูว่าถ้าขึ้นแบบนี้นะ withdraw in the past นะก็คือแปลว่าเราได้ทำการกดถอนเงินไปที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็โอเคนะครับทีนี้เราก็ย้อนกลับไปนะครับแล้วก็รอนะรอให้ยอดเงินเข้ามานะครับตรงนี้นะครับ ผมก็จะกดนะครับแล้วก็ดูตรงนี้นะครับยังไม่มียอดเงินเข้ามาเนาะระหว่างที่เรานะรอยอดเงินเข้ามานะครับเราก็จะมา เปิดประวัติการถอนเงินที่ผมได้ถอนไปล่าสุด750 บาทนะครับก็มาที่เมนูฉันนะครับแล้วก็ไปที่คำว่าถอนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะกดที่ประวัติการแลกรับนะครับตรงนี้เนาะซึ่งสามารถถอนได้75 บาท150 บาท300 บาทแล้วก็750 บาทนะครับส่วนประวัติก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ และนี่นะครับก็คือประวัติที่ผมเคยถอนไปล่าสุดวันที่ 19 เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ เวลา3ตี3นะครับตี3 31 นาทีนะครับ ก็ 750 บาทนะครับ ก็ผ่านเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ แอป True Money Wallet นะครับ ให้ดูนะครับว่าได้รับจริงนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นบิลของวันที่ 19 นะครับ ก็อันนี้นะครับผมนะก็มาตรงนี้นะครับนี่เลยทุกคนนะเวลาที่3 33 นาทีนะครับ ก็ 750 บาทนะครับ วันที่ 19 นะครับเราก็เปิดเข้าไปได้นะครับ นี่นะ 19 นะตี3 33 นาทีนะครับ อันนี้ก็ตี3 31 นาทีนะครับ ก็ยอดเงินเข้ามาภายในระยะเวลา 2 นาทีด้วยกันนะครับ ก็การถอนเงินก็ถือว่าเร็วมากๆในส่วนของการถอนเงินแอปพลิเคชันของ TapCoin นะครับ ก็อันนี้คือเป็นการถอนเงินล่าสุดนะ ก็จ่ายเงินจริงทุกคนนะ ก็ใครที่สนใจไปโหลดแอปนี้แล้วก็ทำได้เลยนะครับ เพราะว่าแอปนี้ทำเงินได้จริงนะครับ ส่วนวิธีการหาเงินก็คือเป็นวิธีการของการหาเหรียญนะครับเหรียญตรงนี้ผมมีตอนนี้อยู่ที่ 1,238,495 เหรียญด้วยกันนะหรือเท่ากับอยู่ที่ 929 บาทนะครับ ตรงนี้นะถ้าเราไม่อยากถอนเป็น True Money Wallet เราอยากเติมเงินมือถือก็ไปที่ Mobile Top Up นะครับ แล้วก็ สามารถถอนเงินได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเติมเงินเป็นมือถือก็คือ 50 บาท 100 บาท 200 บาท แล้วก็ 500 บาทนะครับ ส่วนเครือข่ายที่เราจะเติมเงินก็จะมี 168 AIS แล้วก็ DTAC แล้วก็ My แล้วก็ Penguin นะครับ อันนี้เราเลือกได้เลยนะว่าเราจะถอนเข้าอะไรนะครับ ผมตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะก็ตรงนี้เราก็รอนะครับ ตอนนี้ก็ยอดเงินยังไม่เข้ามาอีกนะครับ ที่เราได้ถอนไป เมื่อกี้นะครับ ผมนะโอเคนะ เราก็ ไปหาเหรียญกันดีกว่านะวิธีการหาเหรียญก็ มาที่คำว่าหน้าหลักนะครับ หน้าหลักตรงนี้ก็จะมีวิธีการหาเหรียญอย่างเช่น วงล้อแห่งโชคนะกดเข้าไปนะครับ วงล้อแห่งโชคนี้ก็จะเป็นในส่วนของการหมุนสปินนะครับ สามารถที่จะหมุนได้ 15 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถจะลุ้นรับ iPhone 13 แต่ว่าผมคิดว่าในส่วนนี้จะไม่ได้รับจริงนะตรงนี้นะเราก็กดคำว่าจับรางวัลฟรีนะ กดเข้าไปนะครับ ที่เราอยากได้ตอนนี้ก็คือเป็นในส่วนของเหรียญมากกว่านะครับทีนี้ผมก็กดได้ 6 เหรียญด้วยกันนะครับ เราก็กดคำว่ารับทันทีนะครับ แล้วก็กดจับรางวัลต่อไปได้เลยนะครับ จนกว่ามันจะหมดนะ เราสามารถจับได้ทั้งหมด 15 ครั้ง และถ้าเรากดไปนะครับนี่ก็อันนี้คือรับคะแนนสะสมคราวหน้าจะได้เพิ่ม 2-10 เท่าฉะนั้นเราก็กดเลยนะ ถ้าขึ้นแบบเมื่อกี้เรากดเลยเพราะว่าเรามีโอกาสรับได้ประมาณ 2-10 เท่าด้วยกันนะครับ ครั้งนี้ผมได้เป็น อ๋อเป็นในส่วนของ ad นะ <laughs> อันนี้ไม่ได้อะไรนะกดกากบาทปิดไปคือโฆษณานะครับ กดใหม่ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้มันบอกว่าระบบบอกว่านะรับ 2-10 เท่าจะได้รับจริงหรือเปล่า นี่ทุกคนนะก็ได้รับไปคูณ3ก็คือ3เท่าด้วยกันเนาะสู้ๆอีกนิดเดียวนะครับก็จะได้รับรางวัลใหญ่แล้วกดรับทันทีนะครับ ที่เขาว่าจะได้รับรางวัลใหญ่ก็คือว่าอันนี้ทุกคนนะถ้าเรากดได้5ครั้งถ้าเรากดได้5ครั้งเราก็สามารถเปิดหีบสมบัติอันนี้ได้เนาะเราก็กดไปนะครับดูเหมือนเมื่อกี้เงินเข้ามาแล้วทุกคนนี่เลยนะเมื่อกี้เราถอนเวลา 8:08 น.ก็ใช้เวลาประมาณ5นาทีด้วยกันนะครับเงินถึงเข้ามานะครับ โอเค ad นะโฆษณาก็กดปิดไปแล้วก็ไปกดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน ผมได้มา10คะแนนเองนะไม่เป็นไรทุกคนนะเราก็มากดต่อได้เลยทุกคนเนาะ เมื่อกี้เราดูเหมือนว่ายอดเงินเข้ามาแล้วนะครับ นี่เลยนะ30 บาททุกคนนะเงินเข้ามาเติมเงินผ่าน PayMax นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับตรงนี้เขาเขียนไว้เนาะ ขอแสดงความยินดีในการถอนเงินสำเร็จได้รับ30 บาทแล้วโปรดคลิกเพื่อดูรายละเอียดการถอนเงินนะครับแล้วก็กดไปนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดการถอนเงินของเราเมื่อกี้นี่ทุกคนนะ30 บาทนะครับแล้วก็ช่วยให้คะแนนให้แก่แอปด้วยนะครับตรงนี้นะก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือเราจะมาดูที่โค้ดอั่งเปาก็ได้เหมือนกันแล้วก็มาที่คำว่าประวัติการแลกรับนะครับอันนี้เลยทุกคนนะ30 บาทนะครับเงินเข้า ไวมากนะครับแต่ว่าวันที่นะมันเพี้ยนอยู่นะที่จริงวันนี้ก็คือวันที่21นะครับวันที่21เนาะแต่ว่าในระบบคือเพี้ยนอยู่นะครับวันที่ไม่ตรงกันนะโอเคนะครับทีนี้เราก็มาหาคะแนนต่อไปเนาะเมื่อกี้จากการวงล้อนำโชคต่อมาคือจากการเล่นเกมแต่ว่าเกมตรงนี้เราแค่เล่นเกมบางเกมเท่านั้นเองนะที่จะได้รับเป็นเหรียญนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ad โฆษณามากกว่านะครับที่เป็นเหรียญก็เป็นวงล้อนำโชคอันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเหรียญด้วยเนาะสามารถกดได้8ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งนี้ก็ได้มาอยู่ที่ 29 คะแนนนะครับโอเค นะครับอันนี้คือจากการเล่นเกมเนาะแล้วก็ต่อมาก็คือนะเป็นการทำภารกิจทั้งหมดนะก็คือเป็นภารกิจของการดาวน์โหลดแอปนะอย่างเช่นแอปGalaxy Space Shuttle นะถ้าเราโหลดไปแล้วก็ทำภารกิจของเขานะก็มีโอกาสรับรางวัลสูงสุดอยู่ที่ 2,131 คะแนนด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็มีภารกิจอื่นๆนะครับก็คือมาที่หน้าของกิจกรรมนะครับหน้านี้ก็จะมีภารกิจการเช็คอินนะครับจะได้รับอยู่ที่500คะแนนกดคำว่าเช็คอินไปนะครับตรงนี้ ผมกดไปแล้วก็รับไปเลย500คะแนนและก็ถ้าเราอยากได้อีกประมาณ20คะแนนแล้วก็กดคำว่ารับชมวิดีโอตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็ภารกิจต่อมาคือภารกิจอันนี้นะครับก็คือให้เราไปทำภารกิจอันนี้ให้สำเร็จนะ ก็จะได้รับภารกิจอันนี้ไปนะอันนี้คือมินิการเล่นเกมไปนะครับ5ครั้งด้วยกันอันนี้คือเป็นการรับชมวิดีโอโฆษณานะครับแล้วก็อันนี้คือวงล้อนำโชคที่เราไปหมุนเมื่อกี้ตรงนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็ในส่วนของเชิญเพื่อนก็มาที่ตรงนี้ได้นะครับ กดเข้าไปปั๊บเลยนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับเราก็กดคำว่าเชิญทันทีตรงนี้ปั๊บเลย แล้วก็กดไปแชร์ไปยังเพื่อนๆ หรือจะคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปส่งให้เพื่อนแยกก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เราต้องส่งรหัสเชิญของเราด้วยก็คืออันนี้นะครับ อันนี้คือของผมนะ ก็ถ้าเพื่อนของเราใส่รหัสเชิญของเราเราก็จะได้รับเป็นเงินนั่นเองทุกคนนะ อันนี้คือเป็นเงินรางวัลที่เขาจะให้เรานะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ เมื่อเรามีเหรียญแล้วก็มาถอนเงินที่เมนูคำว่าฉันไป แล้วก็กดคำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าถอนไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่ายืนยันการแลกรับนะครับ แล้วก็กดคำว่ายืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะ คุณก็จะได้รับเงินเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะโอนเงินถอนเงินอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ กดไปปั๊บเลยนะครับ แล้วก็ยืนยันไปนะครับ แล้วก็รอนะ รอให้เงินเข้ามาเนาะ เราตอนนี้ยอดเงินของผมก็ลดมาเนาะ ก็เหลือประมาณ179 บาทแล้วทุกคนนะ มาที่ประวัติทุกคนนะ แล้วก็รอประมาณ 1-5 นาทีนะครับ แล้วก็เรามาเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ขอหยุดวิดีโอแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะมาต่อในส่วนของเงินเข้ามาก็แล้วกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ยอดเงินได้เข้ามาแล้วนะครับ ในขณะนี้เมื่อกี้อีกนะครับ ก็ถือว่าเร็วมากนะครับ ก็ได้เติมเงินเข้ามา 750 บาทนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ก็ได้รับ 750 บาทแล้วโปรดคลิกเพื่อดูรายละเอียดการถอนนะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับ ก็ 750 บาทนะครับ ผมนั่งเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดแคปหน้าจอหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ก็อันนี้เลยทุกคนนะ วันที่ 21 นะครับ ก็ถอนมาล่าสุดนะครับ 750 บาทนะเงินเข้าไวมากเหมือนเดิมเลยทุกคนนะ ใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมมาอัปเดตแล้วก็มาแจกโค้ดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ ลืมไปทุกคนนะ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ใครได้รับเงินกี่บาทในโค้ดอั่งเปาก็คอมเมนต์บอกกันด้วย แล้วก็ใครที่ไม่รับเงินเป็นรับเหรียญแทนก็บอกด้วยในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกใหม่อีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันข้างหน้านะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ